แพะ เรียกแพะออกมา แพะไม่มา เอามือจับหู
จับหู แล้วจับหู หู หูไหนหู หู
ตีนหู
เอ๊
มานี่ก็กูก็บอกกูนะก็หกขาหกขา
ปาก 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 เย้
อย่าตก ตก ตก เต้น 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 เต้น
ไอชาออก ชาออก ไอชาออก เอาปะ ชาออก เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหัก เออ วิ่งไปที่น้ำเลย วิ่งไปที่น้ำเลย เร็ว เล่นอะไรครับ ดานิช เล่นอะไรครับ นิดเล่นอะไรครับ เล่นอะไร ฮ่า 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 อันนี้เล่นอะไร ไปเอามาเร็ว ไปเอาของเล่นมาเร็ว อ่ะ อยู่ไหน ของน้องอยู่ไหน อยู่ไหน โน่น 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 นี่ไง เร็ว เอาไปเอาเร็ว เร็ว แม่พาไป แม่พาไป เออ เอาไปเล่น เล่นค่ะ นั่งเลยค่ะ ไปไหน ไปตรงไหน
นี่ป๊าตักน้ำแล้วนี่
นี่ป๊าตักน้ำแล้วนี่เร็ว
รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำ
เร็ว เร็ว เอานั่ง นั่ง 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 เอานั่ง นั่ง นั่งเล่น นั่งเล่น
Like they say that, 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 they say that, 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 like they say that, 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 like they say that, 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 like they say that, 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 that.